สวัสดีค่ะกลับมาสวัสดีค่ะ เจอกับน้องหอมหนุ่มในช่องหอมหนุ่มเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ วันนี้ก็วันนี้ก็ทำอะไรเนี่ย
มาทำอะไรอ่ะมาทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร
<laughs> สวัสดีค่ะ
ก็มาทำอะไรบ้านพี่ใหม่นะคะ ก็อะไรนะมาทำก๋วยเตี๋ยวตีนไก่นะคะ พี่ใหม่ทำเล้งนะคะทำเล้งยูทูบเบอร์หลาย ๆ คนนะคะ ตอนนี้ก็มียูทูบเบอร์สามคนนะคะที่ที่มาที่มาแล้วนะคะที่นี่สามคน
ใช่แล้วค่ะ สามคนสี่คนรวมพี่ใหม่
สี่คน เอาสี่คนรวมพี่ใหม่นะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ไปดูกันเลยนะคะว่าทำอะไรรอยูทูบเบอร์ที่จะมาอีกนะคะตามมา
ใช่แล้วค่ะ ไปเลยไปเลยไปเลย
ตอนนี้ให้ให้คนสวยจับกล้องก่อนเลย
ตามสาวสวยไปเลย <laughs>
สวัสดีค่ะ
อุ้ยอายมากเลยอ่ะหน้าสดมากเลย
สวัสดีค่ะ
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 เฮ้ยมากราบน้องก่อน
สวัสดีค่ะคุณหมอหอม
สวัสดีค่ะ
ก็ตอนนี้ก็กำลังจะจะทำอะไรจ้า
กำลังจะคั่วหอมเจียวนะคะ แล้วเราจะไปทำก๋วยเตี๋ยวตีนไก่มะระนะคะ
กินไก่ โอ้ยกินมาละ
ฝีมือพี่ใหม่
กินไก่มาละ
ใหม่ทำมา
สุด
วันนี้อยากจะกินตีนไก่
สุดของน้องใหม่เชียงตุง
นี่นี่นี่แต่แต่ว่าหม้อมันไม่ว่าง
อันนี้คือกำลังจะทำหอมเจียว
อันนี้จะทอดกระเทียม
ทำไมวันนี้เราต้องทำก๋วยเตี๋ยวตีนไก่คะ
จะมีแขกรับเชิญ
มีผู้ยูทูบเบอร์มาแต่ว่ายังไม่บอกชื่อนะ
ยังไม่บอกนะคะ
เฮ้ยบอก
รอลุ้นกัน
ตื่นเต้นตื่นเต้นเลย
แขกรับเชิญแขก
เฮ้ยเมื่อกี้บอกยังอะยังไม่ได้บอกอ่ะ
ไม่ได้บอกยังไม่ได้บอก
เออ ลืม
ลืม
ยังไม่ได้บอก ตอนนี้ก็พี่หอมสุดสวยเรากำลังจะโค่หอมเจียวนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาเลยลงหม้อเลยหอมเจียวนางเอกของเรื่อง
ยังน้ำมันยังไม่
น้ำไม่เดือด
อ๋อไม่ใช่
เดือด
น้ำเอ้ยน้ำมันยังไม่เดือด
นาง นาง นางนางเอกนางเอกของเรื่องลงลงหม้อเลยสามคน
ลงหม้อ จะลงลงหม้อเลยใช้ลงหม้อเลย
ลงหม้อเลย ว้าวเอานี่เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวตีนไก่นะคะ
นี่ไงหม้อมะระเอิม
เอาปานเอาน้ำมากันเนอะเออหม้อมัน
ใครใครใคร
นี่คือหม้อนะคะ
เอา
นี
ว้า
มา
โอ้ชอบ่กรอบ
ว
อันนี้เป็นน้ำซุปตีนไก่
กรอบนะ
ไก่
แต่ยังไม่สุกนะนี่
หอมไปถึงเมืองไทยเลยว้า
แต่ยังไม่สุกยังไม่
ว
แต่ยังไม่สุกยังไม่
ได้ที่
ไม่สุกนะคะ
สุกเดี๋ยวต้มอีกทีนึง
รอก่อน
อ๋อ
มันยังไม่เข้าข้างในเลย
ว้าวหอมมากว้าวน้ำลายจะไหล
หอมไหมหอมไหม
หอมมือ
เอา
หอมเนาะ
เออหอมหอม
เอา
หมูเจ้าอันนี้
เอ่อเพื่อนของก็กำลังหั่นผัดหั่นผัก
ไม่เมื่อกี้ใช้ไปจับ
หั่น
กล้องไงก็เลยทำไม่เสร็จเนี่ย
ใช่เมื่อกี้ให้ให้เพื่อนของจับกล้องให้นะคะ
ค่ะ
ให้คนสวยจับกล้องให้
จับกล้องให้บุมบุมบุม
หั่นงามๆเหมือนคนหั่นเลยนะ
โอ้โหเดี๋ยวเข้ามือเนี่ย
อ่าไม่ให้เข้าไม่ให้เข้ามือนี่นางเอกของเรื่องลงหม้อแล้วอย่างกันนะหอมเจียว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 
น้ำมันมันน้อยไปหน่อยเป็นน้ำมัน
เออใส่น้ำมันทะอินว้าว
เจียวใส่
เจ๊รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
รู้สึกดีใจค่ะที่เพื่อนๆมาหานะ แล้วก็ แล้วก็
แต่ก็
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่มาบ้าน ใหม่นะคะเนาะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะที่ทำแรงเยอะ
อย่าถ่ายเยอะนะเพราะว่าหน้าสดมาก
สดๆได้เลยสวยดี
ที่ตายยังโป้อยู่
สาวๆโซผีมือนะคะวันนี้
ใช่ค่ะ
น้องเอ้ยน้องหอม น้องกับลำปี อันนี้น้องอะไรดี
น้องขนุน
น้องข้าวซอยก็ได้
เออน้องข้าวซอย นี่นะคะผักที่เราเตรียมไว้ก็มีกะหล่ำปีแล้วก็แล้วก็แล้วก็เอออะไรไปห้องหวัดเจ๊หนอกำไทยเนี่ย
เขาจะจับได้ เอ่อแล้วยอดถั่วละเตา
ผักลันเตา
อ๋อโถลันเตายอดโถลันเตานะคะนี่ก็ผักซี่แล้วก็ผักป้อมนะคะที่เชียงตุงแล้วก็เนี่ย
ผักซี่
ถ้าเราตัวไผ่งามมาถ่ายว่า
ไอ้ชอบผักซี่อันไหน
นี่ไงผักซี่
หมอขาออก
อ๋อ
เอาผักซี่
มาหลังนั่น
ผักซี่
<laughs> ผักซี่นะคะอันนี้ผักสักหน่อย
หมอขาน่ะมาหลังนั่น
เอ่อภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้แต่ถ้าคนไทยใหญ่ก็เรียกผักกีล่างนะ
ตัวไผ่งามบ่ยุ่งมาถ่าย
อ๋อผักกีฬาผักปอมอัมบ้า
ตัวบ่ยุ่งมาถ่ายว่าตัว
ผักปองอับปะ
เอ่อที่
เหรอ
ไทยคืนเอ่อที่ไทยคืนเรียกว่าผักปอมอัมบ้าไทยใหญ่
ที่น้ำอ่ะ
อ๋อ
ก็ผักกีฬา
ผักกีฬาเออ
ที่น้ำ
อ๋อผักกี้น้ำนะคะ
ผักกีน้ำเออแต่ละคนเรียกไม่เหมือนกันเนาะ
อันนี้คือถั่วงอกนะคะ นี่เราก็เตรียมของอยู่นะคะ
ของงอกใส่หน่อย
นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวตีนไก่แล้วก็สุกแล้วใส่อะไรก่อนใส่ถั่วงอก
ใส่หัวใจ
ใส่หัวใจใช่แล้ว
เอ้ยใส่ทุกอย่างเนาะ
ใส่ทุกอย่าง
อันข้าวซอยมีเนี่ยอันนี้
เห็นตอนกินพอดีเลยอ่ะ
ช่วยกินช่วยกิน
ช่วยกินค่ะ
หอม
ช่วยกินค่ะ
หอมหมูอ่ะ
อืม
จ้าเอ๋เราก็เจอพี่มุกนะคะสวัสดี
ชิมดูลอง
สวัสดีค่ะมุกเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยหอมมาก
ก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ หอมมากจะกินไหม
โย เป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่แล้ว
อุ้ยสง สงสัยต้องผักช่องน้องหอมหนุ่มแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ผักเลยผักเลยค่ะทุกคนผักเลยค่ะยินดีค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะก็
ค่ะ
ค่ะ ทุกคนมีช่องเป็นของตัวเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เพิ่งเปิดใหม่เหมือนกันค่ะน้องใหม่ค่ะ
ค่ะ ว้า
ไม่ไม่ใช่น้องใหม่อีกแล้ว
ยน้องใหม่ อันนี้
อ๋อ
นี่นี่นี่น้องใหม่
น้องใหม่อยู่นี่
อันนี้พี่ใหม่อันนี้น้องใหม่
เออน้องใหม่อะค่ะสวัสดีค่ะน้องพัง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ได้แล้วก๋วยเตี๋ยว
เราขอฝากช่องด้วยนะคะ
มัน
ค่ะเชิญค่ะยินดีค่ะ
มุกฟังเชียงตุงนะคะ มุกฟังคือภาษาอังกฤษนะคะ
ใช่ไหม
เชียงตุงภาษาไทยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องมุกพี่มุกแล้วก็น้องพามด้วยนะคะมุกพามเชียงตุงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ยินดีที่รู้จักค่ะฝาก
ยินดีเหมือนกันค่ะ
เออ
พี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนกดติดตามให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หอมมากตอนนี้
กินไหมคะกินไหมคะ
โอ้
คือไม่ไหวแล้ว จริงๆกินข้าวมาแล้วนะ
กินไหมคะกินไหมคะ
เฮ้ยน่ากินมากอ่ะ
แล้วก็ช่องโบหอมน้องอ้อเชียงตุงค่ะช่องใหม่เนาะช่องเก่าก็คือว่ายังกำลังแก้ปัญหาอยู่นะคะ
ค่ะ
ดีเฮ
กลัวจะ
ไม่ใช่
กลัวจะแก้ปัญหาไม่ได้ก็เลยเปิดช่องใหม่อีกนะคะก็ฝากด้วยนะคะ ก็เสียดายช่องใหม่อยู่ค่ะเออช่องเก่าอยู่ค่ะหนึ่งหมื่นกว่าซับเนาะ
ไป ใช่ค่ะก็ไม่เป็นไรเนาะถ้ามันแก้อะไรก็อย่างเนี้ย
เออ ร้องไห้ร้องไห้ ค่ะ
ไม่เป็นไรเป็นกำลังใจให้สู้ๆสู้ๆนะ
จ้า ขอบคุณจ้า
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
ร้อนร้อนร้อน
ผมต้องไปแจกของแล้วต้องกลับท่าเรือด้วยไงบอกเขา
โอเค เออ
ว้าว ว้าว
เสื้อมัน กางเกงเริ่มรัดแล้วนะ
น่ากินมากเลย น้ำข้นมาก หอมก็หอม
ทำไมลมแรงจัง
ว้าว
คนทางมันสวยด้วย
ต้องไม่ยอม
ลมก็เลยมาเอาเจ้าคนทำมันสวยด้วยนะคะ
ค่ะ
นี่เจ๊ใหม่ของเราอย่างเงี้ย
ชมยาวแล้วหาตีนไก่ไม่เจอ
แม่ค้าคนงาม
ลูกค้าแน่นมากเลยค่ะ
เออลูกลูกค้าน่ามากเลยต่อคิวนะคะต่อคิวต่อ
แม่ แม่ค้าคนงาม
ต่อคิวเลยค่ะใครคิวก่อนใครคิวก่อน
คิวค่ะต่อคิวต่อคิวต่อคิว
แม่ค้าคนงาม
ว้าวรับไปหนึ่งสามนะคะ
กี่คนเนี่ยสองสี่หกเนาะ
แซงคิวไปแล้วค่ะ
อ่า
หกก้อน
สวัสดีค่ะน้องหอมสาวท่าเหลอค่ะก็ฝากช่องด้วยนะคะตอนนี้น้องหอมมีอยู่สองช่องนะคะช่องเก่าก็คือว่าน้องหอมสาวท่าเหลอนะคะก็ยังแก้ปัญหายังไม่เสร็จนะคะก็ตอนนี้ได้เปิดช่องใหม่ไว้ชื่อว่าน้องหอมท่าเหลอนะคะคือไม่มีสาวนะคะน้องหอมท่าเหลออย่างเดียวนะคะแล้วก็มีภาษาอังกฤษน้องหอมท่าเหลอท้ายชื่อภาษาไทยด้วยนะคะก็ฝาก พี เอฟ ซี เข้าไปติดตามให้น้องหอมด้วยนะคะก้อยขาไก่ของพี่ใหม่ค่ะ <laughs> รอคิวรอคิวคนเยอะ
รอคิวรอคิวทุกคนรอคิวรอคิวรอคิวเลย
รอคิวเลยแล้วเนาะขอบคุณค่ะ
อ่า
ตามคิวตามคิว
ต้องคิดแพงก่อนนะ
จะเจ๊เอาพี่ใหม่จานละเท่าไหร่
จานเท่าไหร่
ฮะ แล้วแต่ให้
แล้วแต่
แล้วจะให้
แล้วแต่ให้
งั้นให้ใจไปดูดู
ว้าว
แต่ให้
ค่ะก็ถึงคิวน้องของหนูแล้วนะคะ
ค่ะสุดท้ายค่ะ
คนนี้ต้องคิดแพงหน่อย
ว้า
อันอันนี้คือแบบเต้นเต้นสายยอดรับเลยเออ
ว ใช่แล้วค่ะ ไปเราไปกิน
มาเลย
ค่ะไป
กันเถอะ
มาเลยข้างนอก
กันเลยนะคะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเถอะต้องใส่ข้างนอกเลยไหม
กินได้
โอ้ น่าอร่อยมาก
เนี่ย
นะอร่อย
โอ้ อุ้ยนิ่ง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 
เตี๋ยวตีนไก่
คือแบบว่ากล้องยังไม่ทันจับ
นี่นะคะก็กำลังปรุงรสปรุง
ไม่ถูกจวนเอาไหมเอามา
ปรุงพริกปรุงเกลือใช่ไหม
ไม่ถูกมีอบีจอนมี
<laughs> อร่อยไหมคะทุกคนฝีมือเจ๊ใหม่ของเรา
ยังไม่ได้กินเลยค่ะยังไม่ได้กินเลย
<laughs> พี่บุ๊กพี่บุ๊กว่าอร่อยค่ะอร่อยค่ะแต่ยังไม่ได้ชิมยังไม่ได้ชิม
อร่อย แต่ยังไม่ได้ชิม
เปิดกล้องมาเงียบจิ๊บเลย
มาค่ะกินด้วยกันนะคะ วี เอฟ ซี น้องขนมกินเผื่อแล้วนะคะชามใหญ่มาก จุ๊บจุ๊บจับจุ๊บจับ
หิวข้าวนะคะแต่ละคน อุ้ยจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเลยเหรอพี่
<laughs> มันไม่มันกินขาไก่มันก็ต้องแบบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บหน่อย
ไปแล้วไปแล้ว เพื่อนบอกของไปแล้วนะคะไปไหนไม่รู้เอง
ก็จะว่าที่มาเสร็จเลย
นี่นะคะคนสุดท้ายของ
ว่ากลับมา
อืม
เรา
คนสุดท้ายของเรามาสุดท้าย
ทุกคน
มาสุดท้ายอ่ะ
ทุกคนกินไปหมดแล้วนะคะเหลือน้องเด็กนะคะเนี่ย
สุดท้ายแฟนรอ
ใช่สุดท้ายเป็นหลอดแล้วเนี่ย
สุดท้ายเป็นหลอนไง
สุดท้ายเป็นหลอดนะคะคู่ขับคนสวยนะคะ
ส้มส้มส้ม
อ๋อ
อะไร
แต่เดี๋ยวเมื่อเอามาหน้าตรงนี้มาดูนะ
นี่ไปช่างหมักหมักสักหน่อยมันจะสามารถอ๋อหมักตัน
เดี๋ยวกินข้าวซอยทำกหวานได้ก่อนเบอร์
เฮ้ย ใจเอาวะ
ยังไหม
กินที่ผมกินเป็นก้อนเนี่ย
ยังวะ
เขากินไปหมดแล้วเหลือแต่น้องเล็กเนอะ
จริง
เขากันนะใจก็ที่เบอร์เขา
ใช่
ดู
กันนะ
เนี่ยกินนะกิน
น้องเขากินก็ได้
คนนี้ที่อุ่นเนอร์นี่
พออะ
กินนะอู้คำกินนะ
เห็นน้องเล็กกินอิ่มก็เออกินกินอิ่มก็อิ่มตามไง
แต่ก็ปูนปีกหลานนะกัน
กลางเสีย
เนี่ยเขาซูบักโซ่
ลองกินดูเลยว่าอร่อยแค่ไหน
ที่นี่ทางแล้ว
อ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
เจ็ด
พักลมนะ
ขาไก่
โมงเนี่ยเขาล็อกเอาอะ
ก็เลยในสัว
เขามาเลยกัดตั้งรัดกันขึ้น
ใส่ถังอ่ะ
ขาดอะไร
โหลดที่ไหนยากกว่านะ
ใส่นี่ก็ใส่อุ้มนะ
เขา
ว่า
ใส่เออ
บอกว่ากินข้าวซอยมือก็หวานได้
มันกันพี่ ที่
เออ
หวานแน่
ใหม่ใส่มา
ปกติ
แต่ว่าเรามากินเด้อ
แล้วที่ใหม่ใส่ให้แล้วนะคะ
น้ำข้าวซอยมีอะไรเต็มมาซื้อลูกชิ้นงามไง
ใส่ให้แล้วใส่ผักชี
แต่ว่าเรามากินดีๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีกินเขา
ผักป้อม
เดี๋ยวโหลดที่มี
หน่อยนะ
อันนี้ไม่ใช่นะคะผัก
อะไร แต่ไม่ใช่นะเนี่ย
เขาก็มี
ผักชีไทยใหญ่
ผักชีไทยใหญ่
มันไม่
ผักป้อม
เกิดซีพลังเลย
ผักชีพลัง
ผักชีไทยใหญ่
ว้าวน่ากินมากเลย
น่ากินมากเลย
สูนไปสูนมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
โอ้
น้ำจาง
พี่ก็มีเนาะ
น้ำจาง
สุน
น้ำจางใส่ทางอ่ะ
น้ำปลาใส่ว่า
ไปสุนมา
น้ำปลาน้ำจางใส่อ่ะ
คนไปคนมา
ด้วยสังจางว่าน้ำจางน้ำจางไม่เนียนเลยน้ำปลา มาใส่ลูกชิ้นด้วยกินอุ้ยทำไมเงินอันนี้เป็นอีกตั้งนานนี้เป็นเลยอ่ะ
จ้าบัว
เออหอมมากแต่ใส่เสียแหละ
มันไปทางนอกห้อง เนาะ
นี่เนาะหอม
ฮัลโหล ผมปวดฟันผมฟันได้รอรอรอลูกชิ้นแป๊บหนึ่งลงไปซื้อลูกชิ้นนะ
เมื่อเมื่อละ
ค่ะก็ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะคะ
หมดกินเสร็จแล้ว
เย้อร่อยมากฮะ
แสดงว่าผ่านใช่ไหม
ผ่านค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวพี่ผ่านนะทำขายได้ไหม
ผ่านค่ะ ขายได้ค่ะ
ต้อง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 ถามทุกคนจริงๆเลยนะจริงๆเลย
สุดยอด อร่อย อร่อย
อร่อยค่ะผ่านผ่าน
ผ่านนะ หนึ่งเสียงสองเสียงสามเสียงสี่เสียงห้าเสียงหก
อร่อย รอกินก๋วยเตี๋ยวเรือต่อไป
หกเสียงนะคะ อ่า
เรากินก๋วยเตี๋ยวเรือข้างหน้านี้ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่น่าจะวางขายนะอีกเยอะ
เออมาอุดหนุนแน่ มาอุดหนุนมาก
มาอุดหนุนนะอุดหนุนเดี๋ยวยังไม่ทำไงตอนนี้
เดี๋ยวไม่มีเวลาทำคลิปนะพี่
แค่คิดเองแค่คิด
ใช่
พี่ไม่ทำพี่จะทำตั้งหม้อให้พี่เขาแล้วก็
อ๋อ เอาต้องไม่ต้องไป
ใช่แล้วก็ไป
ให้เขาขาย
ต้องมาแล้วก็ไป
สาวขายแล้วก็ให้ ให้พี่สาวพี่รอดพี่รอด
อ๋อ
พี่รอดนะคะ
เออ ส่วนเราก็จะไปทำ
ที่หน้าบ้านนี่เหรอคะ
มีที่อยู่เดี๋ยวลองไปคิดกันดูก่อนว่าถ้าผ่านโอเคนี้ใช้ได้ก็จะทำทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือกับก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวตีนไก่
เออเออขาไก่แบบนี้เออเพราะว่าพี่ชอบขาไก่แล้วถ้าขายไม่ได้พี่ก็กินเอง
ออกขาไก่ อ๋อ
ต้องแทบต้องเนี่ย
ค่ะก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะคะก็เราก็จะลาไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปน้องก็ถ้าชอบคลิปน้องของหนูก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดไลค์ กด
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะกระดิ่งสั่นด้วยนะคะทุกคน
ค่ะฝากติดตามทุกๆช่องด้วยนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ